สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้มาดูบรรยากาศการฉายภาพยนตร์กลางแปลงกันนะครับ เกือบเกือบ 30 จอแล้วครับคุณผู้ชมครับ หน่วยแรกนะครับ มานิตภาพยนตร์นะครับ Digital Projector Sound นะครับ 0861561389 ครับเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศกันโดยรอบๆกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่พี่เขาก็รอฉายเช่นกันสวัสดีครับพี่ ครับครับหน่วยไหนนะครับนี่ มานิดหน่วยนี้เลยนะครับนี่หน่วยมานิตภาพยนตร์นะครับ จอกี่นิ้วนะครับพี่นี่
จอ3 เมตร
อ๋อนี่3 เมตรนะครับเป็นหน่วยย่อมๆนะครับ3 เมตร
แต่เครื่องเสียงครบครับ
คุณผู้ชมดูเครื่องเสียงนะครับ ดูตู้ลำโพงนะครับกระหึ่มแน่นะครับคืนนี้ครับเดี๋ยวคืนนี้เรามาชมบรรยากาศการเปิดเพลงแล้วก็ดูภาพยนตร์กันไปเดี๋ยวไปดูจออื่นนะครับพี่เอาขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับเดี๋ยวไปดูจออื่นครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปเดินดูจออื่นกันนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้มานิตภาพยนตร์นะครับ ผ่านไปแล้วครับมาดูกันเลยครับหน่วยที่สองนะครับ ช่างหมูภาพยนตร์ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหช่างหมูภาพยนตร์นะครับ สุดยอดเลยครับ หน่วยที่3นะครับ วัฒนาภาพยนตร์ครับคุณผู้ชมครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับเมื่อสักครู่นี้ทำการไลฟ์สดไปผ่าน YouTube Channel ช่อง Sisaket Channel ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปนะครับคุณผู้ชมเป็นคลิปนะครับ เป็นคลิปครับคุณผู้ชมครับแสงตะวันภาพยนตร์ครับ แสงตะวันภาพยนตร์ เดี๋ยวเรามาดูนะครับบรรยากาศนะครับ หน่วยนี้ก็จะฉายเป็นระบบฟิล์มนี้ครับเตรียมมาแล้วอ้าวเมื่อสักครู่นี้ไลฟ์สดลงช่อง YouTube ตอนนี้เป็นคลิปนะครับทีนี้ตอนนี้เป็นคลิปสดๆเลยครับคุณผู้ชมกำลังจะทำการกรอฟิล์มภาพยนตร์เตรียมฉายนะครับ วันนี้เตรียมเครื่องฉายมา 2 เครื่องเลยครับคุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่ผมทำการไลฟ์สดผ่านไปนะครับ แสงตะวันภาพยนตร์ หลวงพ่อโสธร8ริ้วนะครับ 0816541016 ครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ คืนนี้ฉายกี่เรื่องครับพี่
สองเรื่องครับ
วันนี้สองเรื่องฉายเรื่องอะไรมั่งครับวันนี้สองเรื่อง
ขวางนรกกับเพชรฆาตเทอร์โบครับ
โอ้คู่หูขวางนรกเพชรฆาตเทอร์โบครับคุณผู้ชมมาดูเครื่องฉายหนังแบบโบราณเลยนะครับ คลาสสิกเลยนะครับคุณผู้ชมหาชมยากนะครับ เป็นระบบฟิล์มเตาถ่านด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหเนี่ยหาชมยากแล้วครับคุณผู้ชมแบบนี้จากผลงานของแสงตะวันภาพยนตร์นะครับ วัดหลวงพ่อโสธร8ริ้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปเดินดูหน่วยอื่นๆต่อครับคุณผู้ชมครับ มาชมหน่วยอื่นๆกันต่อครับนี่ เมื่อสักครู่นี้ไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ชมแล้วครับทีนี้มาชมคลิปกันสวัสดีครับ คืนนี้กี่เรื่องครับคืนนี้
สองเรื่องครับ
สองเรื่องควบนิวธานินภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับ เตรียมมาแล้วนี่คุ้นเคยเลยครับนิวธานินภาพยนตร์ ครั้งแรกที่เราไปก็เจอที่วัดลาดน้ำเค็มนะครับคุณผู้ชมครับนิวธานินภาพยนตร์วันนี้ลงจอกี่เมตรพี่
6 เมตรครับ
จอ6 เมตรนี่จอนี้เลยใช่ไหมครับพี่นี่
จอนี้ครับจอนี้
อ๋อจอตรงนี้นะครับนี่อ๋อนี่นิวธานินภาพยนตร์กำลังจะลงตรงนี้นี่6 เมตรนะครับคุณผู้ชม เจ้านี้นะครับปีที่แล้ววัดลาดน้ำเค็มก็เจอกันนะครับนิวธานินภาพยนตร์เดี๋ยวตอนเย็นๆเรามาชมบรรยากาศการฉายกันนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เดินชมการตั้งจอไปก่อนครับคุณผู้ชมขอบคุณครับพี่ ครับคุณผู้ชม ชมหน่วยอื่นๆกันครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ อะไรครับนี่ดอมดรีมทีมนะครับดอมดรีมทีม8 ริ้วนะครับตอนนี้ตั้งโครงเรียบร้อยครับ ตรงนี้ นิ้งหน่องภาพยนตร์ครับ จอนี้นิ้งหน่องภาพยนตร์ครับ มาแล้วครับนิ้งหน่องภาพยนตร์ตรงนี้ เบิ้ลเลิฟซีนีมาเขานะครับฉายระบบฟิล์มแน่นอนครับเจ้านี้ นี่ครับกล่องฟิล์มนะครับตรงนี้ก็เป็น ช่างเปิ้ลเลิฟซีนีมานะครับคุณผู้ชมครับ นี่เครื่องฉายลงมาแล้วครับคุณผู้ชมครับช่างเปิ้ลเลิฟซีนีมานะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ คลาสสิกจริงๆครับช่างเปิ้ลเลิฟซีนีมานะครับตัวนี้ คุณผู้ชมครับ แหมสุดยอดครับนี่แหละครับเป็นเครื่องฉาย ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมใน สมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดู จอทางอื่นกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ Sisaket Channel นะครับ ทั้งถ่ายคลิปทั้งถ่ายทอดสดนะครับของ ภาพยนตร์กลางแปลงนะครับให้ทุกท่าน ได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ วันนี้แดดค่อนข้างแรงนะครับแดดร้อนไปนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เจ้าอาชาจิรพัฒน์ภาพยนตร์ครับคุณผู้ชม ดูครับคุณผู้ชมจอใหญ่ทีเดียวนะครับ10 เมตรกว่านะครับ เตาถ่านนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ แหม สุดยอดเลยครับทุกท่านเลยครับคุณผู้ชม สำหรับหน่วยภาพยนตร์กลางแปลงในจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับแต่ตัวนี้คุณผู้ชมดูนะครับโอ้โห จอใหญ่มากนะครับคุณผู้ชม แม่ใหญ่จริงๆครับนี่ครับ โอ้โหจอนี้ใหญ่จริงๆครับคุณผู้ชม มาดูทางนี้กันครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดมากครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกท่านดูในมุม สูงๆแบบนี้นะครับ นี่คืองาน ผ้าป่าแล้วก็ฉายภาพยนตร์กลางแปลงนะครับที่วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่า งานแบบนี้นี่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับหน่วยภาพยนตร์นะครับ เพราะว่าหน่วยภาพยนตร์มารวมกันก็จะประมาณสัก20 กว่าจอเกือบ30 จอนะครับดูครับ แม่สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม ก็จะตื่นตาตื่นใจแล้วครับคุณผู้ชมนี่ครับเครื่องฉายก็เตรียมลงมาแล้วครับ ถือว่าตื่นตาตื่นใจทีเดียวครับ บรรยากาศนี้สุดยอดมากครับที่วัด สมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเมืองแปดริ้วนั่นเอง ตอนนี้ทุกหน่วยนะครับก็เตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมความพร้อมตั้งแต่เวลาสักก่อนเที่ยงก็เริ่มตั้งจอกันแล้วนะครับ นี่ครับทางนี้ก็เตรียม เครื่องฉายไว้เรียบร้อยครับ โอ้โหบรรยากาศถือว่า น่าดูน่าชมทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศน่าดูมากครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับบรรยากาศทางด้านโน้นจอใหญ่ทีเดียวครับ แม่สุดยอดครับ แสงสายันภาพยนตร์บางคล้าฉะเชิงเทรานะครับ ขึ้นจอนะครับกำลังจะเอาจอขึ้นแล้วครับ แสงสายันภาพยนตร์ครับ สุดยอดจริงๆครับฉะเชิงเทราเป็น ไม่น้อยหน้าใครจริงๆครับเมืองภาพยนตร์กลางแปลงครับคุณผู้ชม ถือว่า สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ ผมพาทุกท่านเดินมาจน เกือบที่จะสุดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศตอนที่ตั้งโครงจอนะครับตั้งจอครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเย็นๆผมจะมาทำการไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิป ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมบรรยากาศกันนะครับสดจากวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหรือว่าเมืองแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจาก Sisaket Channel นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ